สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็พามาดูนะคะ วิธีการดูแลทุเรียน ซึ่งกำลังแตกยอดเต็มต้นแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ดาวได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ ดาวก็พามาดูวิธีการดูแลทุเรียนนะคะ ทุเรียน ในช่วงที่กำลังแตกยอด เต็มต้นหรือว่า อยู่ในระยะที่กำลังแทงหางดาบแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นทุเรียนที่กำลังแตกยอดแดงเต็มต้นเลยนะคะ ของหลายๆท่านนะคะที่ได้โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ ส่งภาพหน้าไลน์มาให้ดูนะคะ ว่าทุเรียนที่กำลัง แตกยอดแบบนี้นะคะ แตกยอดแล้วใบไม่บานได้นะคะ ก็คือใบเนี่ยจะ เป็นก้านธูปนะคะ แตกยอดขึ้นมาแล้วยอดไม่สามารถที่จะแตกขึ้นมาได้นะคะ แตกยอดแดงออกมา แต่ใบก็ไม่บานนะคะและหยุดการเจริญเติบโตของยอดนะคะ วันนี้ดาวก็มีวิธี ดูแลทุเรียนที่แตกยอดลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มาแนะนำให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ดูนะคะว่าเราจะดูแลทุเรียนอย่างไรนะคะ ในระยะที่กำลังแทงยอดเต็มต้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ก็แทงยอดเต็มต้นเลยนะคะ ยอดจะแตกเต็มต้นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ คือทุกกิ่งนะคะจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวดาวให้ดูใกล้ๆนะ เป็นแบบนี้นะคะ คือทุกกิ่งเลยนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมลองดูนะคะ เนี่ยแตกยอดแดงเต็มต้นไปหมดนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ เนี่ย ลักษณะเป็นแบบนี้ และเราจะดูแลทุเรียนให้ยอดเนี่ยแตกขึ้นมา สวยเต็มต้น เป็นใบสลาดเต็มต้นนะคะ วันนี้ก็ดาวจะมาแนะนำให้นะคะ ดูแลแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าเราปล่อยเอาไว้แบบนี้นะคะ บางทีนะคะ หลายๆพื้นที่อาจจะมีอากาศร้อนเยอะนะคะ หรือว่าบางพื้นที่ก็มีอากาศเริ่มจะหนาวเยอะนะคะ ถ้าอากาศแบบร้อนเยอะ ร้อนจัดนะคะ มันก็จะทำให้ปลายยอดเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะเกิดใบสลาดขึ้นได้ ก็คือใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ปลายยอดก็จะแบบ ขาดหายไปเลยนะคะ การแตกยอดก็จะแตกขึ้นมา แล้วจะไม่ทำให้ใบสามารถที่จะบานขึ้นมาได้ ก็จะทำให้หยุดการเจริญเติบโต เพราะยอดไม่สามารถที่จะเดินได้นะคะ ทั้งที่ต้นทุเรียนของเราเนี่ยนะคะ พยายามที่จะสร้างยอดขึ้นมา พยายามที่จะแตกยอดขึ้นมา แต่แตกยอดขึ้นมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ยอดเนี่ยเดินได้นะคะ ก็จะทำให้ยอดเนี่ย เป็นก้านธูปทั้งหมดเลยนะคะ หยุดการเจริญเติบโต วันนี้ดาวก็มีวิธีมาแนะนำนะคะ ถ้าทุเรียนของเพื่อนๆท่านผู้ชมแตกยอดแบบนี้นะคะ แตกยอดเต็มต้นแบบนี้เลย ดาวแนะนำเลยนะคะ ขณะที่ยังแตกแบบนี้ก็ใช้ปุ๋ยบำรุงนะคะ ก็คือเป็นปุ๋ย ฮอร์โมนบำรุงทางใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีเซอร์นะคะ หรือว่าเป็นปุ๋ยชนิดน้ำ เป็นปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะ เราก็ผสมน้ำแล้วก็เอามาฉีดพ่นที่ยอดแบบนี้ ฉีดพ่นให้เต็มต้นเลยนะคะ ฉีดพ่นที่ยอดอ่อนๆแบบนี้ให้ทั่วทั้งต้นนะคะ ฉีดพ่นแล้วจะช่วยในการที่จะเคลือบยอดนะคะ ปุ๋ยตัวนี้จะช่วยเคลือบยอด แล้วก็ช่วยบำรุงยอดให้ยอดเนี่ยอ้วนนะคะ ไม่ให้ยอดของเราเนี่ยเกร็งนะคะ ให้ยอดอ้วนสามารถที่จะเจริญเติบโต แล้วก็มีใบที่เป็นสลัดสวยนะคะ ใบสวย เมื่อเป็นสลัดใบสวยแล้วก็สามารถที่จะสร้างยอดใหม่ๆขึ้นมาได้อย่างสม่ำเสมอต่อไปนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สามารถที่จะสร้างยอดใหม่ๆได้ขึ้นมาอีกนะคะ วันนี้ดาวเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เจอปัญหาทุเรียนแตกยอดเป็นหางดาบแล้วกลายเป็นก้านธูปไม่สามารถที่จะสร้างแตกใบให้เป็นใบสลัดเพลาดได้นะคะ ค่ะของดาววันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดาวจะแนะนำวิธี ดูแลนะคะ ของดาวต้นนี้เป็นแบบนี้นะคะ ใบแบบแตกยอดแดงเต็มต้นเลยนะคะ เป็นแบบนี้ ทุเรียนก็อายุ8เดือนแล้วนะคะ ตรงนี้ดาวก็มาอัปเดตให้ดูกันบ่อยๆ สม่ำเสมอนะคะ วิธีการดูแล เป็นแบบนี้เลยนะคะ แตกยอดเต็มต้นนะคะ ดาวก็จะใช้เป็นปุ๋ยบำรุงนะคะ จะเป็นของฟรีเซอร์นะคะ ฟรีเซอร์ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีชมพูนะคะ คุณภาพเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำที่เรามาใช้ ก็จะใส่ป๊อกกิ้งเล็กๆแบบนี้ เพราะว่าดาวมาทำคลิปคนเดียวนะคะ ขวดขนาดนี้นะคะ ขวดประมาณนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 500 นะคะ 500 มิลลิกรัม หรือว่า ครึ่งลิตรนะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ประมาณ 10 ซีซี ใส่ลงไปใน ขวดนะคะ แล้วก็ปิดหัวป๊อกกิ้งเขย่าให้เข้ากันนะคะ ใส่ไปประมาณ 10 ซีซีนะคะ ขวด ป๊อกกิ้งประมาณ 500 มิลลิลิตรนะคะ หรือ 500 ซีซี แล้วก็ฉีดให้ชุ่มแบบนี้ อันนี้คือยอดนะคะ ที่กำลังเริ่มแตก เราก็จะฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ เพื่อที่จะเคลือบยอดนะคะ เคลือบยอดอ่อน แล้วก็ไม่ให้แมลงเนี่ยมากินยอดอ่อนด้วยนะคะ ฉีดแบบนี้นะคะ ฉีดให้ชุ่มทั้งต้นเลยนะคะ ฉีดให้ชุ่มนะคะ ฉีดให้ชุ่มทั้งต้นเลย ทั่วยอดเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยนะคะ คือเราฉีดพ่นแบบนี้นะคะ ให้ทั่วทั้งต้นนะคะ ของเพื่อนๆท่านผู้ชมจะใช้หัวป๊อกกิ้งแบบนี้ หรือว่าจะใส่แบบ ก็ กล่องที่เป็นสายสะพายด้านหลังนะคะ แล้วก็ใช้ฉีดพ่นให้ชุ่มก็ได้นะคะ จะสะดวกกว่า อย่างของดาวเนี่ย ดาวมาทำคลิปให้ดู ดาวก็ต้องใช้หัวป๊อกกิ้งตัวเล็กๆนะคะ เพราะว่าจะถ่ายลำบากนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งต้องจับกล้องนะคะ เดี๋ยวของดาวเนี่ยเราจะให้คนงานมาดูแลต่อ ก็คือมาใช้แบบเครื่องพ่นให้มันชุ่มทั้งต้นเลยนะคะ อันนี้แค่ทำคลิปแนะนำให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฉีดพ่นแล้ว ทีนี้มดแมลงนะคะ เพลี้ยนะคะ ไรขาวไรแดง ก็จะไม่เกิดขึ้นกับทุเรียนของเรา ซึ่งกำลังแตกยอดแดงเต็มต้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวปุ๋ยฟรีเซอร์ตัวนี้นะคะ จะมี ตัวที่เป็นยาที่รักษาพวกเชื้อรานะคะ แล้วก็พวกแมลงต่างๆนะคะ ป้องกันไม่ให้มารบกวนมากัดกินยอดทุเรียนของเราซึ่งกำลังแตกยอดเต็มต้นแบบนี้นะคะ และบำรุงยอดตัวนี้นะคะ บำรุงยอดตัวนี้ให้แตกขึ้นมาแบบสมบูรณ์นะคะ กลายเป็นทุเรียนที่แตกใบเพสลาดสวยนะคะ เมื่อแตกเป็นใบเพสลาดสวยก็จะสามารถที่จะสร้างยอดใหม่ๆได้ต่อไปอีกนะคะ คือการสร้างยอดเนี่ยต้นทุเรียนของเราถ้าสมบูรณ์แล้วไม่ว่าจะเป็นทางดินนะคะ หรือว่าใบที่เราได้ฉีดพ่นปุ๋ยให้สม่ำเสมอทุกๆ7วันนะคะ ก็จะทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างยอดใหม่ๆได้สม่ำเสมอทุกๆ7วันเลยนะคะ แล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมอยู่สม่ำเสมอ คือวิธีการใช้ปุ๋ยฮอร์โมนบำรุงทางใบนะคะบำรุงยอดนะคะ และปุ๋ย ฮิวมิกบำรุงทางดินนะคะ อันนี้ฮิวมิกของเราได้รดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ทุเรียนก็แตกยอดเต็มต้นแบบที่เห็นนะคะ เราก็ต้องมา ฉีดพ่นนะคะ ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยที่บำรุงยอด ช่วยสร้างยอดนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาพวกเชื้อรา พวกเพลี้ย พวกแมลงต่างๆ ไม่ให้มากัดกินยอดทุเรียนของเรา แล้วก็บำรุงยอดให้ยอดทุเรียนเนี่ยโตขึ้นมาแบบสมบูรณ์นะคะ เป็นใบเพสลาดนะคะ เมื่อแตกเป็นเพสลาดแล้วก็จะแตกยอดอ่อนแบบนี้ได้อีกรอบนะคะ แตกยอดได้สม่ำเสมอเลยนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมก็ลองทำตามดูนะคะ ของใครที่แตกยอดออกมาแล้วเนี่ยยอดด้วน ยอดกุด ยอดเป็นก้านธูปนะคะ ลองใช้ปุ๋ยบำรุงใบฟรีเซอร์ฉีดพ่นดูนะคะ ก็จะทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยสามารถที่จะแตกยอดขึ้นมาได้เต็มต้นแบบนี้ แล้วก็สร้างยอดใหม่ได้สม่ำเสมอนะคะ ต้นพันธุ์ก็จะสมบูรณ์แล้วก็เติบโตไวนะคะ วันนี้ดาก็มาแนะนำวิธีการดูแลทุเรียนในระยะที่กำลังแตกยอดแดงแทงหางดาบเต็มต้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็สร้างยอดใหม่ๆได้สม่ำเสมอ ด้วยวิธีการฉีดพ่นปุ๋ยฮอร์โมนทางใบฟรีเซอร์นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะ ดาวก็จะมาตอบ แล้วก็แนะนำให้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ก็ฝากทุกคลิปของดาวด้วยนะคะ ฝากรับชมด้วยแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ดาวตลอดนะคะ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกับดาวใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณมากนะคะ